วัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ แล้วก็ยังไม่แต่งตัวนะคะ เดี๋ยวปอนจะมาเลเซอร์ขนให้เพื่อนๆดูกันนะคะ นี่เลยปอนเพิ่งได้เจ้าตัวนี้มาเขาเป็นเครื่องกำจัดขนนะคะ เป็นแบบเลเซอร์ นี่เขาก็จะแถม นี่เขาจะมาเป็นแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวปอนเอาให้ดูนะ นี่เป็นเครื่องเลเซอร์ขน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊ก แล้วเขาก็จะแถมแว่นมาให้เราด้วย นี่นะคะจุดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็คือว่าเขามีด้วยกันถึง 900,000 ช็อต ปรับระดับได้ถึง 8 ระดับเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆก็สามารถหารกับเพื่อนได้ค่ะสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะไปคลินิกได้ เครื่องตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่าเขายิงได้ทุกส่วนตามร่างกาย ใครที่เป็นแบบหนังไก่นะคะบริเวณรักแร้ตัวนี้ก็ช่วยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถหารใช้กับเพื่อนๆได้ เพราะตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมดถึง 900,000 ช็อต แล้วก็สามารถปรับได้ถึง 8 ระดับ อีกทั้งยังเป็นแบบ auto ด้วยนะคะ ไม่ต้องกดหรือว่ายิงให้เมื่อยมือ เขาก็จะยิงอัตโนมัติให้เพื่อนๆเลย
ค่ะอันดับแรกเลยนะคะปอนก็จะใช้ที่โกนขน
วิธีใช้นะคะ เพื่อนๆก็เสียบปลั๊กเลยนะคะแล้วเพื่อนๆก็กดปุ่มนี้นะคะ แล้วเขาก็จะได้เสียงประมาณนี้ก็คือเครื่องเปิดแล้วนี่แล้วเขาก็จะมี เป็นค่ะแล้วเขาก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้ให้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถปรับระดับได้นะคะ โดยกดข้างหลังค่ะเขามีด้วยกันถึง8ระดับเลย แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาระดับที่เท่าไหร่ เดี๋ยวปอนจะทดสอบระดับประมาณ2ให้ดูนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เขาก็จะมีช็อตทั้งหมดที่ขึ้นบนหน้าปัดนี้ อันนี้ก็คือ 900,000 ช็อต ถ้าเราใช้ไปเท่าไหร่เขาก็จะคงยอดคงเหลือก็คือจะขึ้นหน้าปัดนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกัน ก่อนอื่นเลยเราต้องใส่แว่นก่อนนะคะ แล้วเราก็เริ่มยิงกันเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็กดปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่กดค้างไว้เลย เสียงเขาก็จะเงียบก็คือเป็นอันว่าปิดแล้วนะคะ นี่นะจอเขาก็จะไม่แสดงผลใดๆเลย เพื่อนๆก็ดึงปลั๊กออกค่ะ เท่านี้ก็คือเป็นอันว่าเสร็จแล้ว นี่ง่ายๆเลยนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องเลเซอร์ค่ะจาก Remove Thailand นะคะ ทุกสินค้าเนี่ยเขารับประกันถึง 6 เดือนทุกตัวเลยนะคะ นี่ฝากด้วยนะ
ถ้าบอกว่ามาจากปอนะคะ เพื่อนๆรับไปเลยอีก50 บาท
ค่ะเมื่อเพื่อนๆยิงเสร็จนะคะ ก็อย่าลืมทาด้วยว่านหางจระเข้นะคะ เพราะว่าเขาจะไปช่วยบำรุงนะคะปลอบประโลมผิวจากความร้อนนะคะจากเลเซอร์นี่เลย อย่าลืมนะคะ นี่มันคุ้มมากเลย นี่เหมาะกับการกักตัวแล้วก็ช่วงโควิดแบบนี้เราไม่สามารถไปไหนได้นะคะ ปลอดภัยแถมสวยง่ายๆ อยู่ที่บ้านค่ะ